I just went to Erewhon to get, oh, my car light went out. I just went to Erewhon to get the Lisa
เก่ง มากนะคะ น้องลิสของเราเนี่ยเก่งทุกอย่างจริงๆ นอกจากจะกินชาไทยยังไงให้หุ่นแซ่บเวอร์แบบนี้แล้วนะ ซึ่งแอดฝันและไม่กล้าฝันเลยทีเดียวเพราะเวอร์ชันของแอดคือเติมหวาน <laughs> แต่น้องคือเป็นเมนูที่ผสมออกมาเพื่อสุขภาพอย่างแท้ true ค่ะทุกคน และบอกเลยว่าความเก่งที่ตอนนี้ตามมาคือทำให้ทั่วโซเชียลมีเดียแตกแตนแล้วนะคะ ทุกคนไปเอราวัณหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกานะคะ เขาบอกว่าก็คือจะมีร้านที่ LA เนี่ยคือตั้งอยู่แบบหลายจุดเลยทีเดียวนะคะก็พอเห็นน้องกินน้องเสิร์ฟปุ๊บมีคลิปปั๊บเนี่ยไปกันถึงหน้าร้านเลยค่ะ เหมือนสาวคนนี้นะคะชีก็บอกว่าชีรู้ว่ามันต้องรอนานมากนะคะ ชีก็ออกมาซื้อค่ะ ชีไปซื้อตอนตี 2อะชีบอกอย่างนี้นะ แล้วก็บอกว่าอะนานก็จะรอนะคะ เพราะว่าอยากกินชาไทยแบบลิซ่าให้ได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อาจจะแบบไม่มีประสบการณ์ในการกินชาไทยนะคะ ก็กินแล้วก็ลุ้นเนาะ แต่บอกก่อนว่ามันจะไม่ได้หวานตาแตก ขนาดชาไทยแต๊ๆของเรา แน่นอนนะแบบสตรีทฟู้ดแน่นอนนะคะเพราะอันนี้เขา mix อะไรออกมาที่มันเป็นประโยชน์มากเนาะมันก็อาจจะเป็นอร่อยในอีกรูปแบบนึงอะของคน healthy อะนะเพราะบางคนชิมแล้วก็มีทั้งถูกใจไม่ถูกใจอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะฝรั่งนะคะฝรั่งที่เขาชอบมาเมืองไทยนะคะ ก็มีหลายคนเขาบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะนี่คือแบบ favorite ของฉันเลย นี่คือเมนูโปรด พอน้องลิสออกมาผสมสูตรนี้คือต้องไปกินให้ได้นะคะสำหรับบางคนที่เคยมากินที่ไทยก็อาจจะมีผิดหวังหน่อยนะคะ เพราะเขาบอกว่าที่ฉันกินที่ไทยมันไม่ใช่แบบนี้ มันหวานกว่านี้ ซึ่งรู้อยู่แล้วเนาะว่าอะไรที่ให้ความหวานนี่มันก็ทำให้อร่อยแล้วหยุดกินไม่ได้แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพมากนัก แต่เวอร์ชันของน้องมันไม่ใช่ไงคะทุกคน ซึ่งเขาก็ยังบอกอีกว่าจริงๆอ่ะเขามีความเห็นนะว่าอยากให้ทางร้านเนี่ยเติมความเป็นแบบรสชาเพิ่มเพราะเขาบอกว่าชาไทยที่เขาเคยกินเนี่ยสีมันส้มมากเลย แต่อันเนี้ยสีมันอ่อนนะคะ เรียกว่าก็มีหลากหลายกระแสแต่ที่แน่ๆ ทุกคนพุ่งตัวไปและไปชิมนะคะ แล้วก็ทำคลิปเยอะมาก เพราะนี่คือแบบเอฟเฟกต์ของลิซ่า
Alright, guys, today, Lisa just dropped her new campaign with Erewhon, and
ซึ่งหลายคนที่ไปชิมมาแล้วนะคะ ก็นอกจากจะแบบออกมาพูดกันไปรสชาติเป็นยังไงถูกใจไม่ถูกใจนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเขาชื่นชมด้วยเขาบอกว่าเฮ้ยราคามันโอเค เพราะปกติเนี่ยแบรนด์เนี้ยถ้าเขาทำสมูทตี้จะขึ้นชื่อว่าเป็นสมูทตี้ที่แพงที่สุดนะคะทุกคนเป็นการดูดที่ติด glam มากนะคะก็อยู่ที่ 700 800 พันกว่าอะไรเงี้ยจะท็อปปิ้งอะไรหรือเปล่านะ แต่สำหรับของน้องเมนูนี้อยู่ที่ 300 ปลายๆประมาณ 400 บาทนะคะ หลายคนก็เลยชื่นชมว่าโอเค ราคามันกินถี่ได้อยู่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งที่น้อง collab เนี่ยหลายคนอาจจะแบบยิ่งถามไปอีกว่าทำไมน้องไปคิดสูตรน้ำทำไมน้องไปทำแบบร่วมงานกับซูเปอร์มาร์เก็ตคือต้อง get ก่อนนะ ใครที่ไม่รู้เรื่องหรือว่าพวกแอร์เนี่ยนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าพึ่งพิมพ์ อย่าเดี๋ยวมันจะอวดความนะออกมานะคะ อย่าพึ่งพิมพ์ เพราะว่าจริงๆ อันนี้มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบหรูหราที่สุดนะคะในสหรัฐอเมริกาแล้ว แล้วก็คนดังนางแบบนี้คือเดินชนไหล่กันเลย เพราะว่าเขาก็จะไปกินอะไรที่มันมีแบบได้สุขภาพ ผ่านการรับรองและราคามันก็แพงมากนะคะ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ไปร่วมคิดสูตรแล้วก็ชูตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยได้รับเชิญก็คือดังจริง และคือมันสองปังนะ มันมีความซอฟต์พาวเวอร์อยู่ใน 2 ปังด้วยกันก็คือ 1 ตัวชาไทยนะคะ ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปทั่วโลกอยู่แล้ว กับ 2 คือคนที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์มาจับชาไทยอีกทีค่ะ เขาเรียกว่านี่มันโคตรจะปัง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 ขึ้นไปอีกเลยนะคะ ชอบมากแล้วก็เชื่อว่าน้องก็มีส่วนในการช่วยคิดเมนู ซึ่งตอนนี้มันก็ทำให้จะมีคำว่าไทยเนี่ยนะเมนูของน้องเนี่ยอยู่เต็มนะคะในอเมริกาไปหมดเลย ซึ่งแอดก็ต้องแบบขอชื่นชมน้องอีกแล้วนะคะ ซึ่งนำพาบ้านเราเนี่ยไปสู่สิ่งดีๆ อยู่ตลอดจริง ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกส่วนเรื่องรสชาติเป็น taste ใคร taste มันอาจจะชอบไม่ชอบอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอยากหวานตาแตกแล้วบอก อร่อยอร่อยเบาหวานขึ้นตาก็คือต้องมากินที่ไทยเท่านั้น เออ นะอะเรื่องของชาไทยก็ปล่อยให้โด่งดังนะคะ ไปตามกระแสของหนูลิสค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำ LA แตกแต่ตัวเองไปนั่งอยู่ปารีสค่ะเก๋ๆเนี่ยไปยกมือไหว้ใครอะลูกคือแบบไหว้งาม ไหว้ดีนะคะ สมกับเป็นสาวไทยแน่นอนนะคะ อยู่ตรงไหนก็ไหว้ตลอดแบบนี้ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ สมควรจะเป็นทูตวัฒนธรรมจริง ๆ นั่นแหละถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็พี่แกก็เท่มากๆเลยทีเดียวนะคะ ใส่หงใส่หูเสร็จ อันนี้ที่เห็นยืนอยู่นะคะ พี่ผู้ชายคนนี้เป็นพี่กาดนะคะนี่ใส่หัว หยุดหยุดถ่าย หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้เอาไฟจี้ตาเลยตาบอดอย่างนี้นะคะ ก็คือคอยดูแลความเรียบร้อยให้น้องนะคะ ก็คือพอแสงจ้าเนี่ยเหมือนเราใช้มือถืออยู่มันก็มองไม่เห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งอยู่ต่างประเทศก็แอบไปกินแซบอีกแล้วนะคะ คนนี้ไว้ใจได้จริงๆค่ะ น้องลิสอยู่ร้านอาหารไทยในปารีสนะคะ อ้อยไทยค่ะ ไม่รู้ว่าแอบไปหม่ำๆอะไรนะคะ ไทย spicy ค่ะ เผ็ดเด็ดถึงใจแน่นอนนะคะ เคล็ดลับหุ่นแซบของชีลิสนั่นเองนะจ๊ะอ่ะวันนี้แอดไปละ มีอะไรมาอัปเดตกันใหม่นะคะ เออ มีใครไปซื้อตั๋วอยู่บ้างปะคะ <laughs> จะบินไปกินชาไทยของน้องลิสกันใช่ไหม เออ อะ ยังไงก็หรือใครแบบได้ชิมหรือยังอะบอกแอดหน่อย เออ ได้ชิมหรือยัง ร้านก็เหมือนอยู่แค่ปากซอยเนาะ LA ก็เหมือนอยู่แค่ท้ายซอยอะไรแบบนี้ ลองบอกกันมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ